I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จอห์นอัลดริดมองว่าถึงเวลาแล้วที่เจอร์เก้นคล็อปควรดรอปโรเบโตเฟอร์มิโนเป็นตัวสำรองบ้าง จอห์นอัลดริดนะครับตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลมองว่าถึงเวลาแล้วที่โรเบโตเฟอร์มิโนกองหน้าชาวบราซิเลียนจำเป็นจะต้องนั่งเป็นตัวสำรองอยู่ข้างสนาม ช่วงหลังนะฮะฟอร์มตกลงไป โรเบโตเฟอร์มิโนนะฮะในวัย 29 ปีทำไปแค่1ประตูเท่านั้นจากการลงเล่น 10 นัดหลังสุด ในขณะที่ดิโก้โจต้าที่เพิ่งย้ายมากลับมีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรง และเพิ่งซัดแฮตทริกให้กับทีมมาหมาดๆในฐานะตัวจริง ผมยังเป็นแฟนบอลตัวยงของโรเบโตเฟอร์มิโนนะ ผมชอบเขาสิ่งที่เขาทำกับทีม แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เป็นไปตามที่คิดไว้พักหนึ่งแล้วอัลดริชแสดงความคิดเห็นกับลิเวอร์พูลอีโค เขาห่างจากฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาเมื่อปีที่แล้ว บางทีอาจจะต้องพักบ้าง ตอนนี้เราไม่ได้เห็นนักเตะที่เราเคยมีความสำคัญต่อทีมคนนั้นเลย เขาดูกัดขาดดูเหมือนไม่มีความฟิต และแนวทางการเล่นของเขาก็แตกต่างไป โดยเฉพาะการเติมเข้ากรอบเขตโทษ ผมคิดว่าทั้งเขาและผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปคงรู้ดี แม้แต่ผมที่เป็นอดีตกองหน้าเองก็ยังมองออก ตอนนี้เหมือนทุกอย่างมันยังไม่เข้าที่เข้าทางเลย เขาไม่ได้สร้างปัญหากับกองหลังสักเท่าไหร่ ปกติเขาต้องทำให้กองหลังต้องระหวาดระแวง ทั้งในและนอกกรอบเขตโทษ ผมยังคิดว่าเราต้องการเขาอยู่นะ เพราะเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม แต่ผู้จัดการทีมต้องหาหนทางที่จะกระตุ้นเขาให้คืนฟอร์มเก่งในแบบที่เขาเคยทำได้ ฉะนั้นแล้วการดรอปเขาเป็นตัวสำรองเพื่อหลีกทางให้กับดิโก้โจต้านั้นน่าจะมีเหตุผลมากที่สุดนะครับ และแฟนฟุตบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับในกรณีที่ต้องดรอปโรเบโตเฟอร์มิโนให้เป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ส่งดิโก้โจต้าลงมาเป็นตัวจริงนะฮะก็แสดงคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ยิงกันทั่วหน้า JK โวใครก็ยากจะหยุดยั้ง3ประสาน FJM เจเก้นคล็อปนะฮะบอกว่ากำเนิดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ3ประสานในหน้า SJM นะฮะโดยเจเก้นคล็อปในอย่างลิเวอร์พูลแฮปปี้สุดๆกับการแข่งขันที่ชนะอตาลันตา 5-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยระบุว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่ใครจะมาหยุดยั้ง3คนหน้าทั้งดิโก้โชต้าโมเมดซาลาและซาดิโอมาเน่ในเกมนี้เพราะทั้ง3คนมีความรวดเร็วกันสุดๆลิเวอร์พูลได้ 5 ประตูจาก 3 แนวรุกโดยโชต้าเหมาแฮตทริกนะฮะขณะที่อีก2คนก็ทำคนละประตูเด็กๆของผมเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่ใครจะเผชิญหน้ากับพวกเขาในค่ำคืนนี้ผมไม่คิดว่าจะมีใครสามารถป้องกันซาดิโอมาเน่ดิโก้โจต้าและโมเมดซาลาได้นะครับมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับแท็กติกหรือระบบการเล่นของเรามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทีมล้วนๆฉะนั้นแล้วกำเนิดใหม่3ประสาน SJM ริโอเฟอร์ดินานด์เชื่อว่าโรเบโตเฟอร์มิโนกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลหลังจากที่ดิโก้โจต้าทำแฮตทริกได้ ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับกองหลังระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นกูรูทางช่อง BT Sport ก็ได้ออกมาพูดในรายการหลังจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังได้เห็นหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกสอยอาตาลันตาขาดลอย 5-0 ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงกลุ่มดีด้วยชัยชนะ 3 นัดรวดเก็บได้ 9 คะแนนเต็มนะครับและริโอเฟอร์ดินานด์ก็มองว่าการที่เจอร์เก้นคล็อปส่งดิโก้โจต้าลงเป็นตัวจริงในนัดนี้และโจต้าก็ทำแฮตทริกได้ทันทีนะครับนั่นยิ่งทำให้โรเบโตเฟอร์มิโนอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลว่าเขากำลังจะสูญเสียตำแหน่งตัวจริงภายในทีมให้กับโจต้า โดยลิเวอร์พูลเพิ่งเซ็นสัญญากับดิโอโกโจต้าเมื่อช่วงตลาดฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับด้วยมูลค่า 41 ล้านปอนด์มาจากวูฟแฮมตันและแม้ว่าดิโอโกโจต้าจะเป็นเด็กใหม่ของลิเวอร์พูลแต่เขาก็สามารถสร้างความโดดเด่นด้วยฟอร์มการเล่นของเขาที่ลิเวอร์พูลได้ทันทีทำให้เกิดการเปรียบเทียบฝีเท้ารุ่นพี่อย่างโรเบโตเฟอร์มิโนขึ้นมาในทันทีเพราะช่องโหว่อันใหญ่หลวงของเฟอร์มิโนก็คือกองหน้าที่ไม่ค่อยทำประตู นั่นจึงเป็นความแตกต่างระหว่างเขากับโจต้าที่เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ผมเชื่อแบบนั้นริโอเฟอร์ดินานด์กล่าวดิโก้โจต้าเป็นกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสกลายเป็นดาวเด่นในช่วงกลางคืนที่ผ่านมาหลังจากสร้างปรากฏการณ์ตะบันแฮตทริกใส่อาตาลันตาทีมดังในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีในตอนนี้นักเตะในวัย 23 ปีในเกมที่เขาพบกับทีมชาติอิตาลีเมื่อค่ำคืนนี้เขาก็ยังยิงได้ถึง 3 ประตูทำให้ในฤดูกาลนี้โจต้าก็ยิงไปแล้ว 7 ประตูจากการลงสนาม 10 นัดในทุกรายการให้กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยริโอเฟอร์ดินานด์เล่าต่อไปว่ามันเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าฟอร์มการเล่นของดิโก้โจต้านั้นยอดเยี่ยมขนาดไหนเมื่อเปรียบเทียบกับเฟอร์มิโนที่เพิ่งจะทำได้เพียงแค่1ประตูจากการลงสนามไปทั้งหมด 11 นัดในฤดูกาลนี้และไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมคนไหนก็ควรคิดเอาไว้ว่าเขาควรที่จะส่งใครลงสนามเป็นตัวจริงถ้าเปรียบเทียบกับผลงานในสนามตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าโรเบโตเฟอร์มิโนกำลังอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักที่จะต้องสูญเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับทางดิโก้โจต้าเมื่อคุณลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าและคุณไม่สามารถที่จะขออะไรจากเขาได้มากกว่าการทำประตูและดิโก้โจต้าก็แสดงเห็นแล้วอย่างชัดเจนว่าเขายิงแฮตทริกในเกมนี้ใครๆก็จะมองว่าเป็นเรื่องฟลุกแต่ถ้าว่าการยิงประตูในทุกนัดที่ลงสนามเป็นจำนวน4นัดติดต่อกันนั้นมันไม่ใช่เรื่องฟลุกอย่างแน่นอนเพราะคู่แข่งที่เจอนั้นก็ไม่เหมือนกันแถมส่วนใหญ่เขาลงมายิงประตูจากการถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองแทบทั้งนั้นทั้งหมดต้องยกเครดิตให้กับเขาแม้ว่าตอนนี้นะครับเบอร์เนียจะชอบหรือไม่แต่ตอนนี้เขาก็อยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากไปแล้วริโอเฟอร์ดินานด์กล่าวกับ BT Sport ต้องยอมกุนซืออตาลันตารับทีมสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้เกมโดนถล่มคาบ้านจิอันปีเอโร กาสเปรินีนะฮะกุนซือผู้จัดการทีมอตาลันตายอมรับว่าพวกเขาไม่สามารถต่อกรหรือว่าสู้กับลิเวอร์พูลได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่โดนถล่มไปเละเทะ5-0 คาบ้าน เราไม่ได้กลัวลิเวอร์พูลหลังจากที่เพิ่งทำผลงานได้ดีใน 2 นัดที่ผ่านมากาสปาเรนีกล่าวผ่านสกายสปอร์ตอิตาเลียนเราลงไปเล่นด้วยความมั่นใจพร้อมกับสามารถสร้างปัญหาให้กับพวกเขาได้แต่เราโชคร้ายที่พวกเขาได้ฉีกเราเป็นชิ้นๆในแง่ของความเข้มข้นของเกมผมเห็นในเรื่องนี้มาก่อนในเกมเกาโชเซเรียอาฤดูกาลนี้ที่เราเล่นกันได้ไม่เข้มข้นดุดันมากนักเราไม่สามารถรักษาความเร็วแบบเดิมเอาไว้และตอนนี้เราเองก็จำเป็นจะต้องปรับปรุงเล็กน้อยในแง่ของวิธีการเล่นการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกสัปดาห์มันเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเล่น3วันต่อเกมรวมกับเกาโชเซเรียอีกด้วยมันเป็นงานยากของเราทุกทีมทั้งกับยูเวนตุสและลาซิโอ ซาลาห์ทำสถิติยิงประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่ากับสตีเวน เจอราร์ด โมเมด ซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลทำสถิติพังตะข่ายในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับสโมสรเท่ากับสตีเวน เจอราร์ดตำนานของสโมสรสตาร์ทีมชาติอียิปต์นะครับตำแหน่งประตูในเกมที่ทีมบุกถล่มอตาลันตา 5-0 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาคว้าชัย 3 เกมรวดนำโด่งเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนโดยที่ยังไม่เสียประตูเลย จากประตูในนัดนี้นับเป็นประตูที่ 21 ของโมเมด ซาลาห์ที่ทำให้กับหงส์แดงในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขึ้นไปเทียบเท่ากับเจอราร์ดที่ค้าแข่งกับทีมมานานถึง 17 ปีและถือเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรอีกด้วย ปัจจุบันซาลาห์ทำประตูให้กับลิเวอร์พูลมาแล้ว 103 ประตูจากการลงเล่น 164 นัด รั้งอยู่อันดับที่ 16 ของตารางดาวยิงตลอดกาลสูงสุดของสโมสรโดยอันดับหนึ่งเป็นของเอียนรัชที่ทำไปทั้งหมด 346 ประตู แกรี่ ลินิเกอร์คอมเมนต์หลังจบเกมลิเวอร์พูลบุกถล่มอตาลันตายกย่องหนึ่งแข้งคนสำคัญ แกรี่ ลินิเกอร์นะครับกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาคอมเมนต์หลังจบเกมที่ทางลิเวอร์พูลบุกไปถล่มเอาชนะอตาลันตาขาดลอยถึง 5-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมา แกรี่ ลินิเกอร์กูรูลูกหนังชื่อดังนะฮะก็ออกมาวิเคราะห์เจาะลึกถึงหลังจบเกมที่ทางหงส์แดงทีมดังศึกพรีเมียร์อังกฤษภายใต้การนำทัพของเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันบุกไปถล่มชนะเอาอตาลันตาของทางจานปิเอโร กาสเปรินีกุนซือชาวอิตาลีถึง 5-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีนัดที่ 3 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขา เกมดังกล่าวทีมเยือนได้ประตูจากดิโกโชตาที่ทำแฮตทริกเหมาคนเดียว3ประตูในนาทีที่ 16 33 54 ขณะอีก 2 ประตูก็มาจากโมเมดซาลาห์ในนาทีที่ 47 และซาดิโอมาเน่ในนาทีที่ 19 ของเกมการแข่งขัน จากชัยชนะดังกล่าวทำให้ยอดทีมจากถิ่นแอนฟิลด์เก็บชัยชนะ 3 นัดรวดรั้งจ่าฝูงต่อไปโดยโอกาสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายสดใสเหลือเกิน ล่าสุดแกรี่ ลินิเกอร์ก็ออกมากล่าวว่ามันคือการเซ็นสัญญาครั้งยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลในการคว้าตัวดิโกโชตาเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วก่อนหน้านี้คุณก็ไม่คิดหรอกนะครับว่าทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ควรเปลี่ยนตัวรุก 3 บนข้างหน้าที่มีดีอยู่แล้วนะครับโมเมดซาลาห์ซาดิโอมาเน่และโรเบโตเฟอร์มิโนแต่มันก็เป็นไปแล้วเขาดิโกโชตาร้อนแรงมากๆ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับก็วันนี้มีความสุขจริงๆนะฮะโอ้โหอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมดเลยนะครับขอขอบคุณดิโก้โชต้านะครับที่ทำให้มีความสุขขนาดนี้นะครับแต่ภารกิจของเรายังไม่จบนะฮะเนื่องจากวันอาทิตย์เราจะมีศึกสำคัญเป็นซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะฮะที่จะพบกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมซึ่งเป็นศึกพรีเมียร์ลีกเราจะออกไปเยือนนะครับหลังจากนั้นจะพักเบรกทีมชาติถึง2สัปดาห์นะฮะก็เหงาๆกันหน่อยก็ไคลแม็กซ์อยู่ที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับยังไงก็ร่วมเชียร์ไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับรวมกันเป็นหนึ่งเราจะผ่านไปให้ได้ปีนี้ต้องแชมป์แน่นอนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์สาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลไม่ควรพลาด